สับคัดเอาก็แล้วชักสายที่หม้อแปลงก็แล้วมิเตอร์ยังหมุน
ชักสาย ค่ะ
นี่ คลิปภาพหม้อแปลงที่ไม่มีสายเสียบ เข้าหม้อแปลงมันยังหมุนเลย
อืม
ลมพัดก็ไม่ใช่เพราะมันเป็นกล่อง
ค่ะ
ดูเถอะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาอธิบายค่ะว่าแต่ว่าที่หมุนน่ะมันหมุนช้ามากนะ และกว่าที่มันจะหมุนจนได้รอบหนึ่งหน่วยต้องใช้เวลา
คนกิติบอกแต่มันไม่ควรจะหมุนใช่ไหม
เออแล้วถ้าสะสมไปทุกวันหมุนช้าแบบนี้สะสมทุกวันค่าไฟมันก็ขึ้นอยู่ดีไม่ใช่เหรอ คุณกิติแกแนะนำบอกใครสงสัยลองเลยลองสับคัดเอาแล้วมายืนดูหม้อแปลง
เออก็ไม่เร็วนะ ไปสับคัดเอาไม่เอาไฟแล้วไปดูมันยังหมุนไหม
ค่ะ
อันนี้แปลก ราชบุรี ผู้ใช้เฟซบุ๊กคนหนึ่งโพสต์เตือนและเราก็ไปคุยกับคุณกิติอายุสี่สิบสี่ปี ชาวบ้านโป่งราชบุรี คือบิลค่าไฟฟ้าแกแพงขึ้น พอไปถามการไฟฟ้าบอกอากาศร้อน แต่